สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ นำเสนอ เมนู ปลาย่างเกลือค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ปลาย่างเกลือนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ไปก่อไฟก่อนนะคะ แล้วก็มาตำน้ำจิ้มแซ่บๆ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดูวิธีทำกันค่ะ เราก็ยัดตะไคร้เข้าไปในท้องปลาเลยนะคะ ยัดตะไคร้เข้าไปในท้องปลาค่ะ ให้มันหอมไม่ให้มันคาวค่ะ ให้มันหอมนะ ให้มันหอมตะไคร้ ให้มันคาวนะคะ ยัดเข้าไปในท้องปลา มันหอมค่ะ ให้มันหอม แล้วเราก็ใส่ข่าไปหน่อยนึง มีข่า ใส่ข่าไปหน่อยนึงให้มันหอมค่ะ ให้มันหอม จะได้มีกลิ่นหอมเนาะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไป ใบมะกรูดก็ยัดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วตัวหนึ่งเหลืออีก เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาทาเกลือเลยนะ ทาเกลือเลยไป โรยเกลือไปค่ะ จะได้ไปย่าง ปลาเผาเกลือ เรายัดข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาโรยเกลือนะคะ เราก็จะไปเผาค่ะ เกลือเผา เราไปย่างไฟค่ะ ย่างไฟนะคะ เราก็มาตำน้ำจิ้มรอนะคะ เราก็มาตำน้ำจิ้มรอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมย่างเลยนะคะ เสร็จแล้ว เรามาเตรียมก่อไฟกันเลยค่ะ สุดเราก็ได้ย่างปลาแล้วค่ะ ปลานิลย่างเกลือนะคะ อีกหน่อยก็เหลืองค่ะ เอาฝามาปิดเลยเอาฝามาปิด
ฝาอยู่ไหน
ฝาอยู่ไหน เอาฝามาปิดหน่อยแล้ว มันจะได้สุกไวๆค่ะ ปลานิลของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ มันจะได้ละอุ เราไปตำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไม่กี่นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ก่อนอื่นเรามาตำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มจิ้มปลาเผาด้วยพี่น้อง มาตำน้ำจิ้มกันค่ะ ตำพริกขี้หนูแดง พริกขี้หนู พริกสวน กระเทียมนะ รากผักชีนะ ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง น้ำจิ้ม จิ้มปลาเด้อนี่น้ำจิ้มจิ้มปลาค่ะ น้ำจิ้มแซ่บของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มปลาเผาค่ะ น้ำจิ้มปลาเผาของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลาเผาสุกแล้วค่ะพี่น้องน่ากินน่ากินมากินนำกันค่ะพี่น้อง ปลาเผาสวยๆค่ะ ตัวใหญ่ๆ มาอร่อยด้วยกันนะคะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วปลาเผาของเฮาก็สุกแล้ว มากินกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บ น้ำจิ้มก็เตรียมแล้วค่ะน้ำจิ้ม